ช่องอยู่ช่องยายเขียนนะครับ จะเล่นเกม ผมอ่านไม่ออกครับ ผมจำได้ไหมครับผมอ่านชื่อไม่ออกอุ้ยอย่านะ เกมวูดูนะครับที่เป็นแนววูดูนะครับ อย่ายิงใส่ฉัน นี่เกมที่เป็นเกมแนววูดูนะครับ ผมกำลังเล่นอยู่ครับ ว้ายอย่าไปสาดยิงซะ อันละเว้ย ปล่อยแล้วนะเราไม่ได้ทำอะไรนายเลยนะ
อ้าวแล้วพรุ่งนี้หนูจะไปโรงพยาบาลแม่จะไป
ต่อย ว้า ต่อยใคร ว้า สัก
เออ
อุ้ย
ไปแล้วหนูมาหาแม่นะ
เอ้ยอ ย่า ลืม
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ อย่านะ
โทรหลายรอบ
กรรมตามสนอง นะครับ
พรุ่งนี้เจอกัน
ตามสนองแบบ11,199 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับเดี๋ยวผมจะโฆษณาไปเลยนะครับ
ก็
ครับ
วาง
นี่ มาแล้ว
ว่ายายส่งไปสักหน่อยยายจะพัก
ไป สโตร์ ที่คนยังไม่เสร็จว้า
แล้วมันก็
ไปซะ
ไม่รู้
มันฟาดไก่นะครับ
พันเดียว
น่าจะฟาดไก่นะ
ไม่ค่ะมันคิดแต่ค่ากางเกงเอาแต่ค่าไอ้นั่นเอง
อ๋อมันไม่ฟาดไฟครับ มาดิ
เมื่อวานนั้นเองก็บอกพรุ่งนี้วันนี้ก็บอกพรุ่งนี้
มาดิ
เอาวันนี้จะไป
มาสิครับนี่แน่ฟาดไป
แล้ววันนั้นเองก็พูดอย่างนี้
โอ้ยโดนไฟโดนไฟ
มันไม่ใช่หรอกวันนั้นก็เหมือนกัน
ไปแล้วครับ
แล้วมันบอกพรุ่งนี้แล้วก็ดูบัญชีได้แหละ
มาสิ มาสิ
มันบอกเท่าไหร่เมื่อกี้
ต่อยไปกระเด็นตายไปเยี่ยม จูโจโจโอ้ยเย่
แล้วเราจะใช้เงิน
ตื้อ ตื้อตื้อ เอาละครับท่านผู้ชม
ยายมันก็ให้เราไปเดี๋ยว
ขอโฆษณาไปนะครับ อ่าฮะ
ก็เป็น1,800
ต่อเลย
ก็ไม่ได้มันก็รู้ของมันไง
ว่าโอ้โหด่านไหม ชอบที่สุดเลยมันสายฟ้ามันจะโดนสายฟ้าฉันหนักโดนสายฟ้ามาก
ก็ไม่รู้
หน้าสั่นเลย แก
ก็เป็นของเรานี่ไงเรา
มาสิ
รู้ว่ามันชื่อเราแต่มันเขียนภาษามันแต่แล้วก็จะเป็นชื่อ
แก ไป
เราข้างไว้
ฉัน ไปไม่ไหว เกือบตายมาสิ
มันก็ไม่ได้มา
โดนไปโดนไปอยากโดนไฟฟ้า
เราก็ไม่ได้มา
ไม่อยากโดน
ไม่ได้มา
ปิวตกใจากตึกสูงตาย เกมโอเวอร์ แพ้เฉย ครับเล่นต่อกันเลยนะครับ
ไม่เอาทีเหรอ ได้มันหมดโซดา
เล่นต่อเล่นต่อ
หมู
มาสิไม่ ไป
หาลูกใหญ่ก็ผ่านได้เลยนะเพราะว่ามันก็มีแค่
หยอนนะ นี่แน่ ทำไม ผมเอาเนื้อดีกว่าครับเนื้อ
ไม่ใช่
น้ำแข็งมานี่เลย
เนื้อตลกกว่า ฟ้าเนื้อฉัน
เรียก
มันจะกินเนื้อแกแย่งเนื้อฉัน มันเนื้อฉันนะฉันจะกินมันฉันเอาไปฟาดหน้าพวกนายดีกว่า ว้า งาปรมาณูซีโฟ เนื้อปรมาณู
แล้วคนมันเป็น
บังอาจ
มันเป็นอย่างเงี้ย
ปรมาณูเนื้อสิโฟ
ไอ้หนึ่งเดี๋ยวนี้มันซื้อมา
เดี๋ยวผมจะไปเลือกสัตว์ก่อนดีกว่า
มันไม่ได้ว่ามาถึงแล้วกลับไปซื้อนะมันซื้อมาเลย
มากันเลยนะครับท่านผู้ชม อย่าลุมสิ อย่าลุมมันไม่ดีนะ นายทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันระเบิดตัวแล้ว ไม่นะ ทำไม ระเบิดถึงทำกับฉันได้ วับ ด่านสายฟ้าด่านสายฟ้า
แต่วันนี้ที่ออกให้แดงเขายังไม่ได้ให้
ด่าน สายฟ้า
ไปคุยกับเขา
เออที่เขาโทรมาเนาะ
แล้วถ้าเกิดมาเล่นแบบนี้เราไม่มีตังค์แล้วเราจะเล่นยังไง
บนเรือใช่ไหม
มานั่งติดมานั่งคิดกันอีก
อย่าไปมีกองกลางนะยายหนู มีกองกลางสัก
อย่า
มีกองกลางสักหมื่นสองหมื่นเอาไว้
เลเซอร์เลเซอร์
ใคร เรียกให้เรียกให้เรียกให้แล้วก็
โอ้ย โอ้ยว้า ฉันไม่น่าอยู่ใกล้เลย มันช่างโหดร้าย
อย่างเราไม่มี
ผมจะไปรีวิวเกมนี้ด้วยนะครับ
เนี่ยเล่นมาดิ
เดี๋ยวผมจะมีเกมอะไรไม่รู้
อะไร
จะสู้ก่อนนะครับไป เลย
ดูมันดูมันมีเอ้ย
เนี่ย สีดำมาแล้วนะ8 กับ 11ได้ตัวละ100นะ ดูดิเป็นถูก
โอ้โห
ดูแล้วมันถูกตรงไหนวะ
ก็ ไปไม่ได้
ดูมันมีสูตรอะไรเลย
ปูด
แบบม้าและแบบไพ่อย่างเงี้ย
มาออกล้นเหลือแล้วมันไม่มาแล้วไง มาช้างมาแดด
นี่แหละเพิ่งจะได้เนี่ย20
อย่า
บาทเนี่ย
เหลือไว้ทำไมไว้เหี้ย200เนี่ยแทงแม่งหมดเลยเนี่ย มี12 ถั่วมี12รอถั่ว
ไปไม่ได้
โตโร่ครับ
ครับ
ช่วยย่าดิเนี่ยไม่รอดแล้วเนี่ยเขย่าก็ไม่ได้มันยังไง
ไม่เวลาเล่น
ว้าว
เนี่ย
แล้ว
น่ะ6 6ก็ไม่8นะพี่หนูนะมันมีไหม6
ก็
6 12อ่ะมันก็ไม่มี
จับ
แล้ว6 6 11เออว่าไป
เราก็เห็นแปดอยู่สายจิ้มไปอีก30
อ่าฮะ
ถ้าสีดำแล้วอ่ะถ้า11เราก็
ไอเราก็10แก11แรงหมู จับผีเป็น
หนูแชร์10กับ11เลย ตัว 10 บาท
เออ โตโน่ครับ
ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม
หนูบอกเราไม่มีหนี้
เสือ
เราก็ไม่มีนี่หรอก
โอ้ติด
พอมี
กวาดไม่ช่วยอะไรเลย
ข้าวมาเรียกไอ้แดงดิ
แต่เชื่อไหมเขาน่ะมีหนี้กับฉัน
เรียกพี่หนูดิ
ฉันถูกหวย50 บาทไปเอาฉัน500
อะไร ไปยืม
จากที่เขาถูกเยอะแยะเออ
บาทเนี่ยผมจะฟัง
1 6 12
อะไร อะไรนะ
จากเขาถูกเยอะแยะเขาไม่เคยให้ฉันยืมมันฉันถูก500หนูยืมพี่ 500ตายจากกันนะเขาเป็นหนี้กับฉันคนเดียว
1 6 1 6 12 เอา 60 บาท
ยังไม่ให้กูถูกหวยรวยโป
เอาสีน้ำเงินเขียน
อ่ะเขียนไปเลย
เลย ก็หนึ่งเหลือข้าว
แล้ว1 9
เอา
เรียบร้อยโอ้ปักคารุตาเลยครับ
ก็ 10 บาทใช่ป่ะ 90 บาทก็60 บาท
นอนเกินไปแล้ว
เดี๋ยวเราจำไม่ได้หนูตอนนั้นถูก
ได้ 60 บาท
ก็60 บาท
อะไรวะ
ครับ
ก็60 บาท
90 บาท
ถูก64แล้วถูกอะไรไม่รู้จำไม่ได้
ไม่นะ
9
กดยาไม่ได้เรา
ไอ้หนูยืมตังค์500
อัพอัพ
ในใจมึงถูกเยอะแยะกูยืมมึงยังไม่ได้เลย
กินมากหนูก็ว่า
คนในบ้านโอ้โหไม่ใช่ว่าแต่คนนอก
อัพไป
บอกคน
อะไรอย่างนี้
นี่เล่นนี้กว่าครับ
เราอ่ะถ้าไม่มีอ่ะก็อย่ามาคิด
อุ้ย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 
จะลำบาก
โอ้โห
อย่า
ใจมาก
ตายจากกันเขาพูด
ไปคิดเอา
นี่โห
มันแบบนั้น หนูบอกโซ่
สลายตัว
ไม่ได้ไม่ใช่เขาถูกหวยเลยโปมากเขา
อื โอ้โหปัก
หนูบอกถ้าหนูมีหนูก็ไม่มาไม่โซ่หรอกใช่ป่ะ
แผนดีเวนเบน
แต่เขาทำบุญใส่บาตรเฉพาะวันเกิดของเขา
ก็มีตรง
ไม่เคยทำให้ใครเลย
เขาไม่ใส่เลี่ยใส่ลาบนะเขาจะทำเฉพาะ
พูดเหมือนหนูบ้างแหละ และต้องแชร์มาให้เขาอ่ะ เหมือน เขาพูดกับหนูว่าหนูเยอะ แม่ลูกไม่มียาโซ่เลยหนูบอกโซ่ถ้าหนูมีหนูก็ไม่พูดหรอกหนูบอก
โอ้
อืม
แต่รู้ว่าหนูแค่หนูผิดนัดกันนี้เองเดี๋ยวหนูก็ให้
เมื่อกี้นี่ 8 3 4 10
มันตื่นแล้วหนึ่ง
ตอนหลังก็แชร์ติดได้มาหนูให้เลยหนูบอกเราไม่มีเลย
เด็กนอกมันจับ ได้ เบอร์ 7เหรอ
ปับ
สามหนึ่งดูแลสามหนึ่ง
ปัก มือปักตรงนี้
อาจารย์
โอ้
ไหนชายในบ้านเรียน
ตายหลายคน
เขาก็เห็นก็เฉยๆกัน
ทุกคนน่ะผัว
ใครก็จะมาให้
มาแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่มีผัวส่งมันเถียงกับฉัน
ขอนี้ผม
ฉันบอก ก็มีผัวส่งแล้วมึงจะให้ส่งทำไมแล้วไม่เอาที่ผัว
เล่นด่านเก่านะครับ เฮ้ยอย่าหนีสิพวก
โอ้ยน่ะ เนี่ยตัวมันนี่มึง
ส่งให้เขา
อย่าหนีสิ
แล้วมึงเนี่ย ชั่วโมงนี้นะมึงอยู่ที่ไหนอ่ะมึงจะไปพูดเองเขามีผัว
นี่ โอ้โห
ส่งเขาไม่เหมือนเรา
เล่น
เข้าข้างคนนอกหมดไม่เข้าข้างคนในบ้านหรอก
เออ ไหนมาดูดิ
เพราะบางทีหนูบอกว่าตัวความรู้สึกตัวยังมันมี
มาดูเลย
บาส
รู้สึก
โอ้เกือบ
หนูเจ็บมากหนูมา
นะครับ
หนูที่หายเลย
ตะกี้
เราพูดถึงแล้วเนี่ยไม่ใช่นะ
มา เอามา
ไปดูนี่เลย
โอ้ปัด
ถูกแล้ว
โอ้ทะลุเลยครับโอ้โห โอเค
เออ
บอส
โอ้ยหมี
มันนั่งเขาว่า
เ
ไม่มีอีกแล้วยังไม่มีนะเป็นนี่เป็น
ว้า เป็นในเป็นศิล เป็นในเป็นศิลมหัศจรรย์โลก
เยอะหรืออะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เข้าใจ
ไปเลยลูก
ทำให้ได้แค่
บ้อม
ก็จบนะ
ไม่งั้นมัน
บางที โมโหมากแค้นมากแบบ
มันจะเบิ้ลมันไม่เหมือน
มันสังหรณ์ในตัวทำ
นะ
โอ้
ก็จะมาทำให้เรายังไม่กล้า
เฮ้ยผมขอลองปักของโง่นะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่า
ก็ไม่ทำให้เรา จบแค่นั้นแหละชาตินี้จบ
ครับ ดู
ไม่ต้อง
สิ
มีชาติต่อไป
โอ้ย
เขาก็ไม่ลำบากอะไร ดีแล้ว
ไม่ลำบาก
เขาไม่ให้มานอนป่วยติดเตียง
ไปช่างเขา
เขาไปแบบ เขาดูแลตัว
เขาพูดอยู่
เด็ก
เองนะ
เขาบอกว่า
จุดเริ่มต้น
พูดถึงนะ
ก็
คนอย่างฉันน่ะไม่ให้ใครมาลำบากกับฉันหรอกเขาก็พูดอยู่
เขาบอกยังไงเขาก็ต้องอยู่โอ้ยคนอื่นตายก่อนเขาเพราะเขาหูยาว
ต้องเป็นนักให้ได้
สรุปนะอีเบี้ยหูสั้นเด็กอยู่
ไม่อยาก เขาจะได้คิดแล้วก็ไม่กินเหล้า
กลัวดูหูกูก่อน
ก็หนูขนาดไปบ้างเนาะ
แล้วเราก็ไม่ได้ค่อยเข้ามากินด้วย
ช่วงที่เขามีเงินไปบ้างแล้วหนู
มา
หนูว่าหนูจะกินเหล้าขาวอ่ะ
แล้วไงครับไก่อิดงงดิครับ
หนู กินแก้
อะไรครับ
แก้หนูอ่อนแก้หนู
จบแค่นี้ละครับ
เออเขาเก็บอย่างนี้
อย่างเขาไปบ้านเราอยู่โคราชใช่ไหมเราอยู่นี่
ครับ สักนิดยา
แล้วเราไปอยู่
จ้า
ยา
โน่นเราก็เรียกเขาไปแล้วเราก็กลับไปหาแม่
โอ้จีจกจีจกจีจกกะว่าจา
เขาไม่มีเงินเลย
จูจีจกจี